พี่โส่ยครับ
ครับ
รวมร่างรถไฟก่อสร้างให้หน่อยครับ
ได้ครับ ฟ
โอื
บ
้
หมุนอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
เป็นไงบ้างพี่ตัวนี้
ก็เป็นแค่ตัวเสริม
เฮ้ย นี่มันของตัวที่หกไหมเหรอ
ใช่
ผมว่าแม่งแปลงร่างง่ายไปหน่อย แต่ว่าความเท่แม่งเท่กว่าตัวหลักอีก
อ่า แต่มัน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 ยังไม่หล่อหรอก เดี๋ยวมันจะหล่อตอนรวมร่างสุดท้าย
อ๋อ พี่หล่อยังน้องตอนนี้ยังใช่ไหม
ยังยังยังอันนั้นอันนั้นพี่ป๋องเขายังไม่หล่อสักที
ยังยัง เฮ้ยว่าเขา อันนี้ลูกเล่นรถไฟเขาก็มีอยู่นะใช่ไหมอ่า
<laughs> เป็นที่ตัก
เป็นที่ตักได้
ที่ตักปึ๊บอย่างนี้
ผมเรียกรถไฟพี่เสือไม่รู้เพราะอะไร
อ่า มันเป็นลายไง
อ๋อ
เห็นไหม
จะมีลายเสือ โอเคไอตัวนี้ให้กี่คะแนนพี่
อ่า เหมือนเดิมห้าคะแนน ซีรีส์นี้จะเป็นห้าคะแนนซะเยอะ
อ่ะจะรอดูว่าตัวไหนจะได้เกินกว่านี้
อ่า โอเค
เออไอตัวนี้เขาก็ใจแข็งเหลือเกิน ชื่ออะไรพี่ตัวนี้
บิวไดโอ
บิลไดโอโอ้ชื่อเท่ไว้
อื ม
หน้าตาก็ ดูดีอยู่นะ
เท่อยู่
โอเค
อ่า
ขอบคุณครับ